สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สุดยอดของเล่น มันเล่นได้จริงๆหรือครูสาวแทบกรี๊ดขอดูของเล่นเด็กอนุบาล คุณย่าห่อมาให้อย่างดี มันเล่นได้จริงๆหรือครูสาวแทบกรี๊ดขอดูของเล่นเด็กอนุบาล แมงป่องตัวเป้ง คุณย่าห่อมาให้อย่างดี แถมตัดหางตัดก้ามเรียบร้อย วันที่ สิบห้า มิถุนายน หกหก สมาชิก TikTok แอสไซตุ๊กติ๊กสุภัสสรซึ่งเป็นครูสอนชั้นอนุบาลแห่งหนึ่งโพสต์คลิปอวดของเล่นของนักเรียนอนุบาล หลังคุณย่าห่อมาให้เล่น พอรู้ว่าเป็นตัวอะไรถึงกับอึ้ง โดยครูบอกว่า มีแนวให้เซอร์ไพรส์ได้ทุกมื้อ อนุบาลหรรษา วันนี้เอาแมงป่องมาจากบ้าน บอกว่าย่าห่อมาให้เล่น คุณย่าได้ตัดหางตรงที่แมงป่องใช้ต่อยคนออก แต่เพื่อความปลอดภัย คุณครูยึดไว้และให้คุณย่าคืน ตอนคุณย่ามารับน้องตอนเลิกเรียนค่ะ แฮชแท็ก ครูอนุบาล แฮชแท็ก ครูปฐมวัย แฮชแท็ก ของเล่นเด็ก โดยในคลิปครูได้เข้ามานั่งในวงของเด็กๆ ก่อนขอดูของเล่นจากเด็กชายคนหนึ่ง ที่คุณย่าห่อมาให้ แต่ก็ต้องตะลึง และพบว่าของเล่นนั้นคือแมงป่อง ถูกตัดหางและก้ามออกไปแล้ว เพื่อความปลอดภัยใส่ถุงมาเป็นอย่างดี แต่เพื่อความปลอดภัยครูจึงต้องขอยึดไว้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ